สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ ทุกครั้งที่นึกถึงน้องพี่จะนึกถึง ขอต้อนรับสู่ WoodyShow นะครับ
คิดถึงมากๆเลยค่ะ ดีใจมากๆเลยค่ะ
ดีใจที่ได้มีโอกาสมาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เราไม่ได้เจอกันมาโอ้โห7
ค่ะ
ปีด้วยกัน
จำได้เลยค่ะ คือกลับไปดูเนี่ย ยังมีความประทับใจแล้วก็มีความรู้สึกดีๆมากๆ เพราะว่า คือครั้งนั้นพี่วู้ดดี้เนี่ย เหมือนแบบให้ของขวัญหญิงที่หญิงเคยพูดว่าหญิงอยากนั่งเรือ สำราญทานข้าว
ครับ
แล้วรายการพี่วู้ดดี้น่ะทำความฝันของหญิงเป็นจริงในวันนั้นคือ ไม่ใช่แค่หญิงคนเดียวที่นั่งทานข้าวบนเรือสำราญเจ้าพระยา มีพ่อแม่ครอบครัวมาด้วยหนูแบบว้าวมากน้ำตาคลอครั้งนั้นน่ะ ยังรู้สึกประทับใจจนถึงวันนี้เลยค่ะ
1 ชั่วโมงต่อจากนี้ไปถือว่าพิเศษสุดนะครับเพราะหญิงลีตั้งใจที่จะมานั่งเปิดใจ
ค่ะ
ในรายการ WoodyShow เพราะว่าหลังจากที่เราไม่ได้เปิดใจกันมา7 ปีเต็ม
ค่ะ
7 ปีเต็มไม่ได้คุยกันมานานมาก
ตัวเลขเหมือนมันนานนะคะตัวเลขเหมือนมันนาน
วันนี้ ครับ
แต่ว่าในความรู้สึกของหนูที่ยังติดตามรายการของพี่บ่อยๆนะเหมือนหนูก็ยังได้ใกล้ชิดพี่เสมอ
ครับคืออย่างนี้เราติดตามผลงานของกันและกันครับคุณผู้ชม
ค่ะ ค่ะ
เนาะแต่ว่าการที่จะได้นั่งในรายการและพูดคุยกันแบบนี้
ค่ะ
หลายปีแล้วนะครับ
ใช่
ถ้าเกิดว่าหญิงลีอาจจะยังนึกบรรยากาศไม่ค่อยออกพี่นึกออกนะพี่จำทุกประโยคได้เลยแต่คุณผู้ชมอาจจะยังจำไม่ได้
ค่ะ
ย้อนกลับไปดูตอนที่หญิงลีเคยให้สัมภาษณ์วู้ดดี้เมื่อ7 ปีที่แล้วภาพบรรยากาศในวันนั้น มันประมาณไหนนะครับไปดูกันครับ
เป็นหญิงลีที่มันเหนื่อยไหมเอาถามจริง
เหนื่อยมาก
เหนื่อยขนาดไหน
เหนื่อยมาทั้งชีวิตอะค่ะ มีคำดูถูกเหยียดหยามว่าเต้นกินรำกิน ไม่มีใบปริญญา แต่หญิงคิดว่า การที่เรามีปัญญาทำมาหากิน ก็เปรียบเสมือนใบปริญญา เช่นเดียวกัน
คุณเรียนจบอะไรมาครับ
หญิงเรียนจบม.6 ค่ะ ในชีวิตเรามัน ลำบากแล้วทำไมเราต้องเลือกที่จะลำบากจังเลย
ถึงคุณจะจบม.6 แต่ผมมีความรู้สึกว่าจากการพูดคุยกับคุณเนี่ยคุณจบปริญญาโทปริญญาเอกหลายใบด้วยกันยังไง ผมมีความรู้สึกว่าผมกำลังนั่งคุยกับคนที่จบสูงมากคุณรู้ตัวไหม ถ้าคุณไม่มีเวลา ไม่ต้องไปเรียน เพราะผมว่าบทเรียนที่คุณได้มาไม่รู้กี่สิบปีในชีวิตที่ผ่านมามันเพียงพอ วันนี้คุณมาถึงอันดับหนึ่ง ของวงการบันเทิง คนโง่มาถึงจุดนี้ไม่ได้เลยอย่างนี้ ดังนั้นผมจะบอกคุณว่าคุณนั้น สวย เก่ง ฉลาด แล้วก็มีความสามารถมาก
ขอบคุณค่ะ
ขอกอดทีได้ไหม โอ้
คุณผู้ชมครับ เพียงแค่เริ่มพูดคุยกันแค่ไม่กี่นาที วู้ดดี้ก็ได้เห็นน้ำตาจากหญิงลีซะแล้ว วู้ดดี้เริ่มรู้สึกว่าการพูดคุยในวันนี้ต้องไม่ใช่การพูดคุยกันแบบธรรมดาธรรมดาแน่นอน ว้าว นี่เปิดรายการมา เธอร้องไห้แล้วครับคุณผู้ชม
คือดูเทปนี้ทีไรน้ำตาก็ไหล นะเพราะว่าหญิงได้รับเกียรติจาก ปัญญาชนพี่วู้ดดี้คือปัญญาชนคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จสูงสุดให้คุณค่ากับเด็กบ้านนอกคนหนึ่งคำคำนี้มันก็คงเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้อื่นด้วยที่ไม่ใช่แค่หญิงลีหนูก็เลยทำคุณค่าให้มีคุณค่าเพิ่ม
คือชีวิตมันเดินทางมาถึงจุดเนี้ย
ค่ะ
แล้วก็คิดได้
ค่ะ
แล้วเรียบร้อย
ค่ะ
มันมี2ประเด็นครับ 1ก็คือว่าประสบการณ์เยอะ2คือมันมากับอายุครับ
จ้ะ
<laughs> เราก็ไม่ใช่เด็กๆกันแล้วนะครับตอนนี้ผ่านกันมาทุกอุปสรรค
ค่ะ จ้ะ
ผ่านมาทุกเรื่องราวตกผลึก จนวันนี้เนี่ยสามารถมาแบ่งปันให้กับพี่น้องชาวไทยที่ดูอยู่หลังจากขอใจเธอแลกเบอร์โทรดังเป็นพลุปัง
ค่ะ
อะไรต่อหลังจากนั้นเพราะว่าหลังจากนั้นมาถึงวันนี้เราไม่ได้เจอกันเลยอย่างเป็นทางการ
คือหลังจากวันนั้นก็ทำงานหนักมาก ทำงานหนักนะคะความโชคดีก็มีความโชคร้ายเข้ามา
คือ
ก็คือหญิงลีก็มาป่วยนี่แหละตอนนั้นหญิงก็มีสถานการณ์ที่แบบเฮ้ยใบหน้าค่อยๆบวมขึ้นบวมขึ้น แต่กลับกันคือขาเล็กลีบอ่อนแรงเท่าแขนนะคะพี่ คุณแม่ก็โชคร้ายบังเอิญรถชนผ่าหัวศีรษะ ช่วงเวลาเดียวกันเลยนะคะแล้วก็เลยรู้ว่าเอ้ยทำไมขาเรามันกางเกงมันใหญ่ขึ้นเหรออ๋อมันไม่ใช่ขาเราเล็กลงเฮ้ยขาฉันเล็กขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ยร้องไห้นะทุกครั้งที่หญิงเห็นขาตัวเองอะหญิงดูภาพเก่านั้นไม่ได้เลยนะไอ้เรื่องหน้าบวมเนี่ยหญิงไม่เท่าไหร่หญิงยังสามารถมองเห็นใช่ไหมคะ
ตอนนั้นคือโรคอะไรครับ
คุณหมอตรวจพบว่าเป็นสเตียรอยด์กดทับภูมิทำให้ตัวบวมคุณหมอคะจะหายตอนไหนหมอบอก2 ปี 2 ปีแบบว้าย2 ปีไม่ได้ หนูก็ตัดสินใจเลยว่าหนูก็ผ่าตัดเอาไขมัน ออกจากใบหน้าและก็คอและก็อะไรส่วนเรื่องตัวเรื่องอะไรเราก็ใส่เสื้อผ้าให้มัน safe ไปที่ขาที่เล็กรีบก็ใส่รองเท้าไปแก้กันไปก่อน
ครับ
ซึ่งต้องขอบคุณทางสังกัดค่ายแล้วก็ทาง สินค้าต่างๆที่ยังให้โอกาสและยังดูแล
คิดว่าเขาอาจจะไม่ได้ไปต่อกับเรา
คิดว่าจะไม่ไปต่อแต่ทางผู้ใหญ่ทางอะไรก็คือไม่ได้มองว่าเราเป็นความผิดของเรา นะคะหญิงก็แบบ รอเวลาก็ผ่านไป6 เดือนผ่านไป1 ปีผ่านไป2 ปีทุกอย่างมันกลับมาดีอ่ะพี่วู้ดดี้เพราะว่าสเตียรอยด์ที่เราใช้สะสมมันค่อยๆเจือจางไปเริ่มต้นยาใหม่ค่ะ
ก็เลยกลับมาเป็นหญิงลี
กลับมาได้อีกครั้งหนึ่งซึ่งหนูภูมิใจมากในวันนี้
หน้าเดิม ทรงเดิม หญิงลีตอนนี้ไม่ได้เป็นแค่ศิลปินนะครับคุณผู้ชมครับแต่ว่าเป็นผู้ประกอบการนะครับแล้วว่าก็เป็นเจ้าของรีสอร์ทด้วย
ค่ะ
ได้มีโอกาสไปส่องนะครับเห็นคอนเทนต์เยอะมากเกี่ยวกับรีสอร์ทที่บุรีรัมย์ถูกไหมครับ
ค่ะค่ะ
เล่าให้ฟังสิครับว่าตอนนี้อินกับรีสอร์ทนี้ขนาดไหนทำมานานหรือยังฮะ
รีสอร์ทนี้ค่ะหญิงทำมาตั้งแต่ประมาณ ปี 58 นะคะหญิงลีก็มีห้องพัก 30 ห้อง
ครับ
นะคะแล้วก็สนามแล้วก็ห้องสัมมนานะคะขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่เคยมาพักมาสัมมนามาจัดเลี้ยงมาแต่งงานอะไรอย่างเงี้ย
ยังไม่ได้บอกชื่อรีสอร์ทเลย
รีสอร์ทหญิงลีลันลาค่ะ
ตามชื่อตัวเองและชื่อเพลงงั้นตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้อะไรที่ทำให้คุณมีวันนี้ครับหญิงลี
ถ้ามีวันนี้ก็คงเป็นความแข็งแกร่งมั้งคะเป็นความยากจนหรือเปล่าไม่ยอมให้ใครเอาเปรียบแล้วก็ไม่อยากเอาเปรียบใครแล้วก็เป็นคนสนุกมนุษยสัมพันธ์ดีสนุกสนานค่ะ
คุณเป็นคนที่เก่งมากๆนะคุณผ่านอะไรมาได้ หลายสิ่งหลายอย่างนับถือมากๆนับถือมากๆและมั่นใจว่าหลังจากนี้ไปไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหญิงลีก็สามารถจัดการกับทุกสิ่งทุกอย่างได้นะครับมา
ขอบคุณค่ะ
WoodyShow ในวันนี้เนี่ยนะก็ขออนุญาตถามแบบเปิดใจถามเลยนะครับว่า
ได้ค่ะพี่ค่ะ
มีอะไรที่เกิดขึ้นกับหญิงลีเอง ที่หญิงลีประสบและเจอ ทำให้หญิงลี เครียดหนักใจไม่เคยเล่าที่ไหนมาก่อนและอยากจะ เปิดใจบอก Woody วันนี้มีไหมครับ
ขออนุญาตเล่าในส่วนที่มีความค้างคาใจเนาะ จำได้ไหมว่าหญิงมีภาพโพสต์ว่าโอเคสักวันหนึ่งฉันจะไปนะคะ เหมือนเรารู้สึกว่าเราต่ำต้อยด้อยค่า เป็นนักร้องบ้านนอกเดินทะเลทะลาเข้ามาแล้วบังเอิญดัง เหมือนเราฟุกอย่างเงี้ยค่ะ
หญิงลีบอกว่าหญิงลีเป็นนักร้องฟลุกดังแค่หนึ่งเพลง ใช่ไหม คือนี่คือข้อความที่เราเห็นและเราบอกกับตัวเองตอนนั้นเราเชื่อว่าอย่างนั้นหรือเปล่า
ก็แอบคิดว่ามันใช่เหรออะไรเงี้ยโอ้สงสัยใช่มั้งอะไรเงี้ยหนูรู้สึกว่าโอ๊ยไม่เป็นไรหรอกเก็บเงินกลับบ้านเงี้ยโอเคถ้าฉันอยู่ไม่ได้ไปไม่เป็นฉันจะกลับเหมือนเป็นลักษณะว่าเป็นจ่าฝูงที่บ้านนอกดีกว่าเป็นขี้คลอกในเมืองอะ ความรู้สึกนั้นเกิดขึ้น
ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะแล้วก็รู้สึกว่าเรามีปมด้อยว่าเราดังแค่เพลงเดียวเหมือนที่เขาว่ามันก็เลยเป็นแรงบันดาลใจผลักดันให้หญิงเนี่ย ทำสถานการณ์ที่เราคิดว่ามันแย่ค่ะเราคิดว่ามันดังแค่เพลงเดียวเงี้ย ก็มาทำงานบันเทิงทำคอนเสิร์ตอะไรให้มันสมบูรณ์จนกระทั่งว่า หน้าเวทีเนี่ยเขาไม่ได้ร้องเฉพาะขอใจเธอแลกเบอร์โทรนะเขาร้องกระหึ่มอะ รอสายคนโสดอย่างเงี้ยค่ะ ไม่มีสัญญาณตอบรับเขาร้องกับหญิงหน้าเวทีให้หญิงมีพลัง ฉันไม่ใช่ผู้หญิงเจ้าชู้ไม่ใช่ผู้หญิงเลิศหรูแต่ฉันเป็นหญิงลันลา
ดู ลา
หน้าเวทีเขาร้องกับเราน่ะหนูก็เลยให้แรงบันดาลใจตัวเองว่า บางอย่างน่ะคำที่เขาสบประมาทเราหรือว่า คำที่เขาดูถูกเราเนี่ยแต่พอเราทำให้มันดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นเหมือนเป็นถ้าเป็นกุ้งก็เป็นกุ้งราคาแพงแล้วแหละแล้วยิ่งได้ชุบแป้งทอดไปอีกเนี้ย
ก็ยิ่งใหญ่ไปไหน
มันก็เพิ่มมูลค่าเพิ่มพลังจนหนูรู้สึกว่า เราแคร์คนอื่นเยอะเกินไป
คุณนี่โชคดีจริงๆนะเพราะถ้าวันนั้นคุณงุ่นคิดแล้วก็บอกว่าฉันไม่ work ฉันไม่โอเคไม่มีใครยอมรับฉันฉันไม่มีเพลงฮิตเพลงเดียวแล้วคุณตัดสินใจทิ้งพลังตนทุกอย่าง กลับไปทำไร่ทำนา ทิ้งหมดทุกสิ่งป่านนี้คุณจะไม่ได้นั่งอยู่ตรงนี้ เพราะว่าคุณเชื่อไปเองในสิ่งที่แค่ไม่กี่คนเขาตัดสินเกี่ยวกับตัวคุณ ทั้งที่มันเป็นความจริงในหัวเขา แต่มันอาจจะไม่ใช่ความจริง ในความจริง
วู้ดดี้เริ่มอยากรู้มากขึ้นแล้วละสิครับว่า จริงๆ แล้ว หญิงลีซ่อนเรื่องอะไรไว้ในใจอีกหรือไม่